อาบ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 ดูนะ อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยของดีวะนี่ วะ
น่ารักดีนี่
อะไรวะ เฮ้ยอาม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 
เรามี
นี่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 ดูนะ
โคตรน่ารักเลย
แป๊บนึงนะทำอะไรได้วะ <laughs> ไอ้เหี้ย กูรู้แล้วทำอะไรได้ เอ่อ เฮ้ยเฮ้ยกูอยากรู้ว่าเนี่ยมันมันระเบิด นี่อ่าเสกปืนมาดิ
ไม่มีปืนอ่ะ
กด Q แล้วไปที่อาวุธอ่ะแล้วก็ไปที่ Half-Life สองอ่ะแล้วก็เสกมันออกมาแบบเนี้ย แล้วก็ลองมายิงนี่ดิ ยิงนะยิงอันนี้นะยิงไอ้ตัวนี้
เออ
ยิงนี่
ได้
พ่อมึงไอ้เหี้ย โอ้โหเหี้ยแหลก <laughs> ออกดีกว่า
มึงเห็นอะไร
เออ
เล่นกูเยอะไอ้เหี้ย
เล่นเล่นกูเยอะไอ้
เป็นกะโหลก
ไอ้เหี้ยเล่น
เล่นกูเยอะ
เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเล่นเยอะเหรอเล่นเยอะ
เล่นเยอะ ไอ้เหี้ยกระสุนบอดไอ้เหี้ย
เล่นเยอะเหรอ มึงไม่รู้ดิ สงสัยกูว่าได้เล่นของหนักแล้ว ไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> ทำอะไรไอ้เหี้ย
เหี้ยพอ
จะแก้แค้นเหรอ
เราดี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  ไม่เจอแค่ละ
นั่นแหละเอาต่อต่อ ไม่เอากูว่านี่น่าสนุกว่ะ ไปนั่ง ขึ้นอ้าวไอสัตว์แย่งที่นั่งกูอีก บาย
ไอ้เหี้ยแค่เสียงมันก็ไม่แม่งก็ไม่ปลอดภัยละ
เอาล่ะลุ้นเอาโอ้โหเฮียล้างอือหือ
อืมอืม
อือโอ้โหโอ้โหไอ้เฮียเสียงอือหือ
อืมอืม
ไอ้เฮียตกราง
เสียงโคตรปลอดภัยเลย
โอ้โห ไปแล้วไปแล้วโอ้ยเฮียไม่มีราง ไปแล้ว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 เอ้ยไอ้ด้านบนนั่นมันอะไรวะน่ะอามสิบหายแล้วอาม มึงเห็นมันกูไหมเพื่อน
เออกู กูไม่เห็นเหมือนมึงเพื่อน
อื มตีลังกาไอ้เหี้ยเอาเอาไอ้เหี้ยตางติดละไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเสียงแม่ง
โอ้
เล่นรอบเดียวไอ้เหี้ยซ่อมสามเดือนอ่ะ
โอ้โอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยหมุนเหี้ยแล้วหนาเนี่ยโอ้เหี้ยเหี้ย
คุณที่หาย
โอ้
ชีวิตจริงแม่งไม่อ้วกแตกให้มันรู้กันไป
เออเอาเหี้ยหมดแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูดูแล้ว ไอ้เหี้ยเสกมันมาดิอาร์ม กูรับไม่ได้วะ
ระเบิดทิ้งแม่งเลย
โอ้ โอ้โหเหี้ยเป็นจุนเลย
ดีแบบเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เอาอีกแล้วเอาเอาฮะ
ฮะ
ฮะ ลองดิ
ไป
อ้าวไปแล้ว
ไปแล้ว สูงอีก
พ่อมึงอะเครื่องบินเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้ยกูแล้วกูรู้แล้ว
ไม่ให้มึงตก
เฮ้ยเหี้ย
อ่ะ
อามลองขับบ้างดิ ขึ้น เออนั่นแหละ
ตื้อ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 
ผมข้าศึกในเป้าหมายโจมตี
อยากโดนจังเลยอ่ะ อ่าเหี้ยเครื่องมารักดี
เอาอันนี้ดีกว่า โอ้ยเฮียแหลก เฮียอะไรไปเนี่ย โอ้โหไม่เครื่องมาดู
ขนาดนี้เนาะ
นี่เปิดได้เว้ยอันนี้เปิด อันนี้ปิดอันนี้เปิดเข้ามาดิ <laughs> ไปกูเปิดให้ละ นี่อะไรอ่ะเฮ้ยมีไฟด้วยโอ้โหสัตว์เปิดทีแหลกเลยนี่อะไรวะ ล็อก ฮะ มึงทำอะไรอ่ะ
กูกดเปิดประตูอ่ะ
แล้วเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้อาร์มกูมีของอาวุธหนักกว่าเพื่อน
อะไรวะ
โอ้โห
ฮะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ยไอ้อาร์มอันนี้น่าสนใจว่ะ พ่อมึงอะ สู้เหรอสู้เหรอไอ้เหี้ยสู้เหรอ สู้เหรอ
บินเนี่ย
เดี๋ยวกูกันมึงเล่นแป๊บนึง <laughs> กูให้มึงฆ่าเลยไอ้เหี้ย อืมกูเล่นนี่ดีกว่า
อืม
ทำอะไรกูไม่ได้หรอกอันนี้ได้ไงวะเฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเล็กเหรอเดอะเล็กเหรอไอ้เหี้ยเดอะเล็กเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเล็กเหรอ
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเอาไปเอา
เดอะเล็กเหรอ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีอะไรน่า ทำอะไรอ่ะ อ่ะ
เห็นเป็นกระดูก
ทำอะไรอ่ะ คิดว่าเร็วแล้วเก่งเหรอคิดว่าเร็วแล้วเก่งเหรอคิดว่าเร็วแล้วเก่งเหรอ อะคิดว่าเร็วแล้วเก่งเหรอคิดว่าเร็วแล้วเก่งเหรอฮะฮะ ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย กูไม่ตายหรอกบอกเลย เราเล่นนี้ใช่ไหมแหมควางระเบิดไปแล้ว ล็อกเก็ตเหรอ ล็อกเก็ตเหรอ ทำอะไรเหรอ มึงดูเรื่องกูด้วยเฮีย นี่กูอยากเล่นอันนี้สัตว์มึงอย่าเพิ่งมา โอ้โห เล่นไงวะ อาร์มกูมีของมาฝาก โอ้โห
เหี้ยอะไรนะ ไอ้เหี้ยชักปืนไม่ทัน
กู ใครเร็วกว่าคนนั้นได้เว้ย สงสัยไม่เข็ด
มึงโปกว่า
สงสัยไม่เข็ดไอ้เหี้ยเฮ้ยอันนี้เหรอวะ อาร์ม